ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปิ๊งอีกแล้วนะคะ ที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะปิ๊งอยู่กับเจ้า TOYOTA ALTIS 1.6E ปี 2013 CNG โรงงานหล่อๆเดิมๆ สีดำเมี่ยมๆแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูภายนอกตัวรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะได้ไฟหน้าแบบนี้เลยลูกค้าแล้วก็ได้กระจังโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ดูเลขทะเบียนนะคะ 8293 เลขทะเบียนนี่สวยนะมงคลมากเลยค่ะ ลูกค้ามาดูรอบคันกันนะคะ คันนี้นะคะได้ แม็กเดิมล้อเดิมแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้ารอบคันนะคะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเป็นปกตินะคะ ของรถมือสองนะ ลูกค้าเพราะอันนี้มันเป็นรถบ้านแท้ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ พ่อบ้านแม่บ้านคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถนะคะรถบ้านแท้ๆแบบนี้เลยนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะเรามาดูในกันนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ลูกค้าจะได้เบาะผ้าเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนนะคะวิทยุเครื่องเสียงนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ แล้วก็แอร์จะเป็นระบบ manual นะลูกค้าปรับแอร์แบบนี้เนาะโอเคเดิมๆโรงงานเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าดูจากคอนโซลด้านหน้านี่คือใหม่เลี่ยมมากในราคาพิเศษพิเศษแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันนะคะว่าเป็นยังไง มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ นี่ค่ะลูกค้าห้องเครื่องนะคะ สภาพใหม่กริบแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักนะคะ ไม่โดนตัวเครื่องนะคะ แล้วก็น็อตไม่ขยับค่ะคันนี้ เดิมบางมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ยังไงบ้างคะกับเจ้า TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ ทั้งประหยัดนะคะ ตอบโจทย์พ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ที่กำลังมองหานะคะรถที่ผ่อนราคาไม่เกินประมาณ 3-4 พันนิดๆนะลูกค้า ประมาณว่าเดี๋ยวนี้ผ่อนมอไซค์ยังแพงกว่าอีกนะลูกค้า แนะนำเป็นคันนี้ดีกว่าค่ะ ฝนตกฟ้าร้องนะคะ ลูกค้าไม่เปียกแน่นอนค่ะ และคันนี้นะคะมาในราคาเพียง 179,000 บาทค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับราคานี้นะคะ ก็คนไหนนะคะที่สนใจนะคะ เชิญได้ที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์ที่นี่ได้เลยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียวยีนส์ออโต้คาร์ สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร